สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุคน หลังจากเสร็จภารกิจการงานแล้วก็ ออกมาย่างหลังบ้านนะคะ ย่างแล้วก็เห็นส้มสวน ทมทุ่งหญ้าทุ่งหญ้านะคะบ่แม่นสวนดอกไม้นะคะเป็นเป็นหญ้าอันนี้ จักหน่อยเขาก็จะตัดไปให้งัวแล้วนะคะ มาเบิ่งก่อนที่เขาจะตัดไปให้งัวความสวยงามของเขา แต่ละเดือนแต่ละปีบางทีก็บ่ได้ มีคือกันนะคะแล้วแต่นะคะตามสภาพอากาศ แล้วก็ตามชาวไร่ชาวนาอยู่นี่เขาปลูกอิหยังก็จะเปลี่ยนไปตามนะคะ มีดอกเดซี่นำนะคะ สลับกันไป มาเบิ่งมุมนี้นะคะมีแต่ดอกเดซี่ดอกมากริดนะคะคนภาษาเยอรมันเอิ้นบอกมากริด ตัวนี้เป็นเดซี่ โอ้ยงามๆเลยค่ะดอกเดซี่ เห็นไหมทั้งมีสีเหลืองนำสีเหลืองเป็นดอก สีเหลืองสีขาว ขอถ่ายนะคะขอถ่ายรูป อืม สีขาว โอ้ย ตอนนี้ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบห้านาทีนะคะค่ำแล้ว ตะเวน ตะเวนยังบ่ตกแต่ว่ามืดฝน มืดฝนมืดฝน ทานตะวันดอกหญ้าใหญ่ สีสวยมาก อันนี้ปลูกเองนะคะกลับมาที่สวนครัวของเฮา เด็กที่สวย ตึ๊ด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  สิมาเตรียมเฮ็ดอาหารแลง สิได้หยังนะคะไปเบิ่งนะคะ มาเก็บหมักอึ เอาไปเฮ็ดซุปกินแลง ได้หมักอึน้อยหน่วยหนึ่งนะคะอันนี้ถึงจะน้อยแต่ว่าเนื้อเขาหลายอยู่นะคะ แล้วก็เอามันฝรั่งจักสองหัวไปใส่น้ำกัน ปอกเปลือกอยู่ข้างล่างนี่แหละจ้า เพราะว่าบ่อยากเอาขยะไปไว้ข้างบนนะคะ ขยะอันที่เปลือกของ อ่าหมักฟักทองอันนี้หมักอืออันนี้เราก็เอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักนะคะ เอาไว้อยู่ในสวนนี่เลยบ่ต้องเอาขึ้นไปเทิงๆ หอมหัวใหญ่เราก็เอาอยู่ในสวนเลย ยอดอันผักบัวอันนี้ก็ใบผักบัวอันนี้ก็เอาไปหั่นโรยหน้านะคะ หน่อยหนึ่งนะคะ ไปเฮ็ดอาหารกันนะคะ ไปทำซุปซุปฟักทองฝรั่งนะคะ ซุปฟักทองฝรั่ง พอเอาขึ้นมาแล้วเราก็ล้างนะคะล้างต้มเอามาต้มนะคะต้มต้มได้แล้วนะคะไปเปื่อยเราก็ใส่ เครื่องปรุงแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่เกลือใส่คนอร์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่แล้วก็เอามาบดนะคะ นี่ก็ได้บดแล้วแล้วก็เอามาคนจักหน่อย แล้วก็เติมอันต้นหอมซอยนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วก็กินได้เลยนะคะ เมนูนี้เมนูบ่หนักท้องนะคะ กิน กับขนมปังก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินแต่ซุปก็ได้นะคะ ก็บ่หนักท้องนะคะ เบาๆท้องเพื่อลดน้ำหนักนะคะ ผู้ใดชอบก็ทำกินได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ